โอ้โหอยู่ครับตรงนี้ กระโดดขึ้นมากัดสวยมากครับ มันจะช่อนนะครับ ตีอยู่หลายไม้เหมือนกันครับกว่าจะออกมากัดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมเห็นปลามันขึ้นผุดน้ำนะครับหลายตัวครับเป็นช่วงโล่งๆตรงนี้เองครับเนี่ยครับ ไม่มีกอหญ้าไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามีปลาขึ้นอยู่นะครับ ก็ตีอยู่พักใหญ่แล้วครับนานกว่าที่ตั้งกล้องอีกนะครับคือตั้งกล้องไปหลายรอบแล้วมันก็ยังไม่กัดนะครับ ตีไปตีมานะครับ เผลอมากัดจนได้ครับเนี่ยครับ ปลาน้ำแบบนี้ต้องตีนานๆนะครับน้ำมันลึกนะครับกว่าปลามันจะขึ้นมาเห็นเหยื่อเราเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรครับ กับสายจิ๋วนะครับ นั่นไง เนี่ยครับ เป็นสายจิ๋วนะครับ ลากน้ำโล่งๆนะครับ action ดีมากสายซ้ายสายขวานะครับปลาเนี่ยสนใจเหยื่อดีมากครับเหยื่อตัวนี้นะครับ โอเคครับ สภาพหมายแบบนี้นะครับลองตีดูครับ ถ้าสมมติว่าเห็นมีตัวขึ้นนะครับ ตีนานๆเลยครับ ถ้ามันยังขึ้นอยู่นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเหยื่อหลายๆแบบก็ได้ครับลองดูครับ เนี่ยครับแต่ตัวนี้มันกัดสายจิ๋วนะครับโอเค สุดยอดมากครับ